กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง Duma หนังเปิดมาในทุ่งกว้างทางตะวันตกของแอฟริกา ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมายหลากหลายชนิด พ่อแม่เสือชีต้าคู่หนึ่งกำลังพยายามปกป้องเหล่าลูกน้อยของพวกมันจากสิงโตเจ้าป่า แต่ก็มีลูกชีต้าตัวหนึ่งหลงกลุ่มออกมา มันเดินไปเรื่อยๆจนถึงกลางถนน ทันใดนั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว จนเกือบชนกับมันเข้า แต่ก็โชคดีที่มันไม่ได้รับอันตราย เจ้าของรถคันนั้นก็คือแซนและพ่อของเขาปีเตอร์ ทั้งสองรีบลงมาจากรถดูเจ้าเสือ และได้ช่วยกันเอาตะข่ายจับมันไว้ ก่อนจะพาขึ้นรถไปด้วย จากนั้นทั้งสองก็ได้แวะร้านอาหารข้างทาง และได้สั่งนมให้เจ้าเสือได้กิน เพราะดูท่าทางแล้วมันคงจะหิว แซนเนี่ยก็ดูชอบมันมาก พ่อจึงถามว่าเขาเนี่ยอยากเลี้ยงไหม แต่ก็บอกลูกว่าจำไว้ข้อหนึ่งว่าลูกไม่สามารถเลี้ยงมันได้ไปตลอด พอมันโตขึ้นเราจะต้องพามันกลับไปอยู่ในที่ของมัน ซึ่งแซนก็เข้าใจและยอมรับข้อนี้ พอกลับมาถึงบ้าน สองพ่อลูกก็เอาเสือชีต้ามาอวดคริสติน่าผู้เป็นแม่ และพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อให้มันว่าดูมา ที่แปลว่าชีต้าในภาษาสวาฮิลี ซึ่งเป็นภาษาของคนพื้นเมืองในแอฟริกา จากนั้นแซนก็ได้เลี้ยงดูดูมาเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนเพื่อนรักของเขา ไม่ว่าจะเล่นกินนอนก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา นอกจากนี้พ่อก็มักจะสอนแซนทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะสอนสร้างบ้านต้นไม้ สอนขับรถสามล้อ วิธีการเอาตัวรอดเวลาที่อยู่ในป่า เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยมีอาชีพทำไร่ทำสวนและเลี้ยงสัตว์ อีกทั้งบ้านของพวกเขายังอยู่ใกล้กับป่าที่มีสัตว์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่ วันเวลาผ่านไปดูมาโตขึ้น พ่อของแซนก็สอนให้มันหัดวิ่งทำความเร็ว เพื่อให้ดูมาเนี่ยพร้อมที่จะกลับไปที่ที่มันจากมา พ่อกับแซนก็ได้ฝึกดูมาให้วิ่งเร็วมากขึ้น จนตอนนี้มันทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพวกเขาก็ภูมิใจในตัวดูมามากๆ ในวันต่อมาขณะที่แซนกับดูมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านต้นไม้พ่อก็ได้มาคุยกับแซน ว่าตอนนี้เนี่ยดูมามันพร้อมจะกลับไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ เราเนี่ยจะไปส่งดูมาในอาทิตย์หน้า แซนที่ได้ฟังอย่างนี้เนี่ยถึงกับน่าเศร้า จึงบอกกับพ่อว่าดูมาเนี่ยไม่อยากไป มันน่ะชอบที่นี่ และมันก็คงไม่อยากกลายเป็นเสือป่าเถื่อนตามสัญชาตญาณของมัน แต่พ่อก็บอกว่าลูกตัดสินใจแทนมันไม่ได้ ซึ่งจุดที่พ่อจะไปส่งก็คือป่าใกล้ๆที่พวกเขาเจอดูมาในตอนเล็กๆ ในกลางดึกคืนนั้น พ่อของแซนก็เกิดป่วยกระทันหันจนต้องรีบส่งโรงพยาบาล แต่ในที่สุดพ่อก็ต่อสู้กับโรคร้ายไม่ไหว และเสียชีวิต แซนกับแม่ก็เสียใจมากที่พ่อจากไปแบบกระทันหัน จากนั้นแม่ก็วางแผนจะย้ายไปอยู่กับญาติในเมือง เพื่อที่เธอจะหางานทำ ส่วนที่ดินและบ้านจะให้คนอื่นเช่า ซึ่งดูมาก็ต้องถูกส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับไปดูแล แต่แซนก็ดูจะไม่เห็นด้วยกับความคิดแม่ เพราะเขาเนี่ยอยากอยู่ที่นี่กับดูมา แต่สุดท้ายแซนก็ต้องยอม สองแม่ลูกเนี่ยก็เดินทางเข้าเมืองพร้อมเอาดูมาไปด้วย เพราะอีกสองวันเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มารับตัวมันไป วันต่อมาคริสติน่าก็ต้องไปรับแซนที่โรงเรียน เธอก็ได้ฝากดูมาไว้กับพี่สาว บอกพี่เนี่ยไม่ต้องกลัวดูมามันเป็นเสือน่ารัก แต่ดูมาเนี่ยก็ดันตกใจเสียงทีวีจนคำราม พี่สาวเนี่ยก็เลยกลัวรีบหนีออกจากบ้าน แต่เธอเนี่ยก็ดันลืมปิดประตูทำให้ดูมาหลุดออกมาแล้ววิ่งตามรถคริสติน่าไปถึงโรงเรียนของแซน ด้านแซนที่เรียนอยู่ เขาก็เหลือบไปเห็นดูมาโผล่มาที่หน้าต่าง แซนก็อยากจะออกไปหาแต่ก็ทำไม่ได้ และดูมาเนี่ยก็ทำให้คนทั้งโรงเรียนเนี่ยกลัวไปหมด จนเหตุการณ์เนี่ยเริ่มชุลมุนวุ่นวาย แซนเนี่ยจึงออกไปหาพาดูมาไปหลบที่ห้องน้ำ แต่ก็ได้มีแก๊งเด็กเกเรเข้ามาแกล้งแซน ทว่าดูมาที่เห็นเข้าก็เข้ามาขู่เด็กเกเรพวกนั้นจนวิ่งหนีหางจุกตูดไป แถมเด็กพวกนี้เนี่ยก็ได้ทำเงินมัดใหญ่ตกเอาไว้ แซนยังเก็บเงินใส่กระเป๋าและรีบพาดูมาหนี เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังตามล่าดูมาอยู่ จากนั้นทั้งสองก็ได้พากันไปตั้งหลักนั่งอยู่กลางทุ่งหญ้า ซึ่งแซนก็ได้นึกถึงคำพูดของพ่อที่ต้องส่งดูมาเนี่ยกลับไปที่ที่มันควรอยู่ เขาก็เลยตัดสินใจจะไปส่งดูมาด้วยตัวเอง แซนได้กลับบ้านไปเอารถสามล้อของพ่อ และได้ซิ่งพาดูมาออกเดินทางทันที โดยไม่ลืมที่จะเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ให้แม่ และพอทั้งสองกลับไปไม่ถึงครึ่งทาง น้ำมันรถเนี่ยก็ได้หมด แถมแซนก็ไม่ได้เตรียมน้ำมันสำรองไว้ เพราะเขาเนี่ยไม่คิดว่าไกลขนาดนี้ ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยก็ร้อนมากไม่มีต้นไม้เลยสักต้น ตกเย็นทั้งสองก็เข้าไปพักอยู่ใต้ซากเครื่องบินแถวๆนั้น ซึ่งจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งเดิน backpack ผ่านมา เขาที่เห็นรถจอดอยู่ก็เข้าไปลองสตาร์ท แต่ก็สตาร์ทไม่ติด แซนที่หลับอยู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาคุยกับชายคนนั้น เขาบอกว่าเขาจะเดินทางไปทิศใต้ แซนก็เลยยื่นข้อเสนอ ขอเอารถเนี่ยแลกกับน้ำของเขาเพราะตอนนี้เนี่ยแซนหิวน้ำมาก แต่พอแซนกินน้ำเสร็จ ชายคนนั้นก็ได้รู้ว่ารถเนี่ยน้ำมันหมด แต่เขาเนี่ยก็ไม่โกรธแซน พร้อมแนะนำตัวว่าชื่อริปคูน่า โดยเดินทางมาพร้อมกับสัตว์จิ๋วคู่ใจที่ชื่อมาชาก้า ทางด้านคริสติน่าแม่ของแซน เธอเนี่ยก็เป็นห่วงลูกมากๆ และได้ทำใบประกาศตามหาตัวแซนไปทั่วเมือง ด้านแซนที่กำลังนั่งเล่นอยู่ดีๆ จู่ๆผ้าใบที่ติดกับซากเครื่องบินก็พัดใส่โดนหน้าเขา ทำให้แซนเนี่ยคิดไอเดียดีๆออก โดยเขากับลิปคูน่าก็ได้ช่วยกันทำใบพัดเรือมาติดกับรถ เพื่อจะให้รถเนี่ยเคลื่อนที่โดยอาศัยแรงลม จนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเดินทางต่อได้ในที่สุด ทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปทางที่พอจะมีน้ำดื่ม โดยลิปคูน่าได้โชว์การขุดน้ำออกมาจากใต้ดิน แซนก็ได้พาลูมาเนี่ยไปล่านกกระจอกเทศมาเป็นอาหาร แต่ลูมาเนี่ยก็จับไม่ได้ แต่ก็ยังดีที่พวกเขาเนี่ยไปเจอไข่นกกระจอกเทศ และในระหว่างทางที่ทั้งสองนั่งพักอยู่ ลิปคูนาก็ได้ถามแซนว่าทำไมไม่ใช้ดูมาเนี่ยหาเงิน บอกถ้าขายให้กับเศรษฐีที่ชอบเก็บสะสมสัตว์หลาย เขาเนี่ยสามารถมีเงินซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อแม่สบายไปทั้งชาติได้เลย ซึ่งแซนก็ตอบกลับไปอย่างหนักแน่น ว่าเขาจะไม่มีวันขายเพื่อนของเขาเด็ดขาด ลิปคูน่าที่ได้ยินอย่างนี้ก็เลยอาสาจะช่วยนำทางแซนไปส่ง แต่เพียงครึ่งทางเท่านั้น เพราะว่าเขาเนี่ยจะวนกลับไปทางใต้ ทันใดนั้น ลิปคูน่าก็บังเอิญเจอมีดก็เลยให้แซนเก็บไว้ และจู่ๆก็ได้มีเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่าน ซึ่งลิปคูน่าเนี่ยก็เหมือนจะกลัวมากๆราวกับว่าเขาเนี่ยกำลังหนีอะไรบางอย่าง และบอกแซนว่าคนพวกนั้นเนี่ยเป็นคนไม่ดีให้หาที่หลบ พอวันต่อมาทั้งสองก็เดินทางมาเจอถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งลิปคูน่าเนี่ยก็ขอเข้าไปดูพลอยในเหมืองเก่า เพื่อว่าเขาจะได้พลอยเนี่ยเอามาขายบ้าง แต่แซนที่เห็นว่าลิปคูน่าเนี่ยท่าทางมีพิรุธแถมยังพาแซนเนี่ยมาผิดทาง เขาเนี่ยก็เลยรีบพาดูมาหนี แต่ยังไม่ทันไรเสียงลิปคูน่าเนี่ยก็ตะโกนให้ช่วย เพราะตอนนี้เขาเนี่ยโดนดินถล่มทับ แซนเนี่ยก็รีบวิ่งไปช่วย แต่พอขุดไปครึ่งหนึ่ง แซนก็ได้ถามลิปคูน่าว่าทำไมต้องหลอกเขามาอีกทาง นายเนี่ยจะต้องการหาเงินกับพวกเราสองคนใช่ไหม ลิปคูน่าก็อ้ำอึ้งไม่ตอบ แซนก็เลยหยุดขุดและทิ้งเขาไว้ที่นั่น พร้อมออกเดินทางต่อทันที จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินมาถึงลำธาร ซึ่งแซนก็ต้องข้ามน้ำไปอีกฝั่ง เขาได้ใช้ไม้ต่อกันทำเป็นแพลอยข้ามน้ำไป แต่แพนั้นก็เกิดล่มจนทั้งสองตกลงไปในน้ำ แถมยังมีไอ้เข้เนี่ยจ้องจะงับทั้งคู่ พวกเขาก็หนีขึ้นฝั่งได้ทัน แต่ก็ดันมาเจอกับฝูงควายป่าอีก Duma ก็ได้วิ่งตามฝูงควายไป ทำให้แซนกับ Duma เนี่ยพลัดหลงกัน Duma มันก็เผลอเข้าไปในกรงดักสัตว์ ส่วนแซนก็โดนหมูป่าไล่ ทว่าลิปคูน่าก็ได้ตามมาช่วยได้ทัน โดยลิปคูน่าก็ได้ขอโทษแซนที่เขาคิดจะหาเงินจากทั้งคู่ แถมเขายังเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังอีกว่า เขาเนี่ยจากครอบครัวมาหางานในเมืองแต่ก็หาไม่ได้ ก็เลยต้องมาทำเรื่องไม่ดีจนต้องติดคุก แต่เขาก็ไม่อยากกลับไปอยู่ในคุกอีกแล้ว และมาไกลเกินกว่าที่ตำรวจเนี่ยจะตามจับเขาได้ จึงอยากจะช่วยแซนเนี่ยไปให้ถึงที่หมาย วันต่อมาแซนก็ได้พา Duma ออกไปล่าเหยื่อ แต่ Duma เนี่ยมันก็ทำไม่ได้เหมือนเดิม ทันใดนั้นแซนก็ได้เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวกำลังปาร์ตี้อยู่ไกลๆ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยต้องมีอาหารกิน ทั้งสองเนี่ยจึงช่วยกันคิดแผนเข้าไปขโมยอาหาร และในระหว่างทางที่พายเรือกลับที่พัก แซนก็ได้ยื่นเงินให้ลิปคูน่าที่ช่วยเขาไว้ ซึ่งตอนแรกเขาเนี่ยก็จะไม่เอา แต่แซนเนี่ยก็จะเอาเงินทิ้งแม่น้ำ เขาเนี่ยก็เลยยอมรับเงินเอาไว้ และได้ให้พลอยกับแซนเป็นการขอบคุณ ในระหว่างทาง Duma เนี่ยก็ได้เจอกับซากสัตว์ มันก็ได้เข้าไปกัดแทะกินตามสัญชาตญาณของมัน ซึ่งแซนก็ยังไม่ชินที่เห็น Duma เนี่ยเป็นอย่างนี้ และพวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อ โดยระหว่างทางลิปคูน่าก็ได้ชี้ให้แซนดูทางที่จะไปหมู่บ้านของเขา และทันใดนั้นจู่ๆก็ได้มีฝูงแมลงวันซิสซี่บินเข้ามา ลิปคูน่าจึงถอดเสื้อคลุมแซนเอาไว้ โดยที่ตัวเขาเนี่ยโดนฝูงแมลงวันซิสซี่รุมกัด ซิสซี่เนี่ยเป็นแมลงวันในแอฟริกาที่มีขนาดใหญ่ หกถึงสิบห้า มิลลิเมตรกันเลย มันกินเลือดคนหรือสัตว์เป็นอาหาร คนที่ถูกกัดจะป่วยและมีไข้ ผื่นจะขึ้นเต็มตัว บางรายโชคร้ายอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ และพอตกเย็น พวกเขาก็ต้องเผชิญกับฝูงสิงโตที่กำลังจ้องจะจับกินพวกเขา ซึ่งฝนเนี่ยก็ได้ตกลงมา พวกเขาเนี่ยก็เลยก่อกองไฟไม่ได้ และเมื่อไม่มีอะไรจุดไฟติด ลิปคูน่าเนี่ยจึงเอาเงินที่แซนให้เนี่ยมาจุดไฟ จนในที่สุดฝนเนี่ยก็หยุดตก แต่ตอนนี้อาการของลิปคูน่าเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นเลย แซนจึงล่ามลูมาไว้ให้มันเฝ้าลิปคูน่า และเขาก็เดินทางไปยังหมู่บ้านของลิปคูน่าเพื่อตามหาคนช่วย แต่ Duma เนี่ยมันก็สลัดเชือกจนหลุด และรีบตามแซนไป แต่ในระหว่างทางมันก็ไปเจอกับเสือชีต้าสาว มันก็เลยเปลี่ยนใจไม่ตามแซนแต่หยุดคุยกับสาวแทน ด้านแซนก็ไปตามหาคนช่วยมาสำเร็จ ยังดีที่เขาเนี่ยสามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้นิดหน่อย โดยหมอประจำหมู่บ้านก็ได้มารักษาลิปคูน่าจนเขาอาการดีขึ้น ส่วนครอบครัวของลิปคูน่าก็ดีใจที่เขาเนี่ยได้กลับบ้านสักที และแซนก็ได้มาบอกลา Duma เพื่อนรักของเขา ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่อยากให้มันไป แต่ว่า Duma ก็ต้องไปใช้ชีวิตในแบบที่มันควรเป็น แซนก็ได้กลับบ้านมาหาแม่ของเขา ทั้งคู่ก็ได้ย้ายกลับมาที่บ้าน และช่วยกันทำไร่ทำนาดังเดิม และหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสอง คะแนน Rotten Tomato เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ